シグナルに注目、12 ラップ。
เอาละครับเพื่อนๆเริ่มออกตัวกันแล้วครับ เอาละครับ
レッドシグナルブラックアウトで今スタート。
ใครจะขึ้นที่หนึ่งครับออกตัวกันเรียบร้อยนะฮะ
さあ渡辺和樹が出遅れた。
ออกตัวกันแล้วใครจะเข้าโค้งแรกได้ก่อนกันนะครับ
いいスタートは加賀山幸雄。加賀山対光本、
เอาแล้วครับทัตสึบุสะเข้าก่อนแล้วครับผมโค้งแรกนะครับตามมาด้วย
鉄ブサ対H2R の戦いは
Kawasaki ตัวพันเบอร์ 71 นะครับ
鉄ブサだ。その後ろZRX も来る。
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วปาดกันแล้ว
やだ立ち上がりZRX が来た。
ปาดกันในโค้งปาดกันในโค้งใครจะได้โค้งสองใครจะได้โค้งสองโอ้เบอร์ 71 เข้าแล้วครับผม
新庄S 字のイン側ねじ込めだ。抑える抑える。大チャミ取り込みまたいった。新庄トップ。
เบอร์ 71 เข้าแล้วนำแล้วครับเพื่อนๆนำแล้ว
新庄正宏トップ、2 番手加賀山幸雄、3 番手光本幸次郎のオーダーでダンロップアジオグッツェアジアコーナーへ。
นำแล้วครับเบอร์ 71 นะครับโค้ง 3 นำไปเรียบร้ อย เอาละครับผมมาครับช็อตต่อมาครับเอาแล้ว
1 コーナーから早くも火花が
ทัตสึบุสะฮายาบุสะนะครับทัตสึบุสะนะเป็นชื่อรถของเบอร์ 23 นะครับ
散る展開になっています。トップはゼッケン71 番ZRX1200S 新庄正宏。
ซึ่งอัพ เครื่องยนต์มาที่ 1,340 ซีซีนะครับ จะแซงขึ้นได้ไหม
バックストレッチへと入ります。
จะแซงขึ้นได้ไหม
71番、23番、414 番の
H2R นะครับ ซึ่งมี supercharge จะแซงขึ้นได้ไหม
並びで最終コーナーへ。新庄、加賀山、光本。
มันมากครับทุกคน โอ้โห มันจริงๆครับเพื่อนๆเอาแล้วครับฮายาเอ้ย
戻ってきたオープニングラップは71 番新庄正宏がゲット。そしてストレートで光本前出れるか。1コーナーアウトから加賀山がかぶせる。光本は前出れない。
H2R H2R เกิดอะไรขึ้นกับ H2R ครับเพื่อนๆแซงไม่ขึ้นเลย
オーダー変わらずトップ3。
นะครับแซงไม่ขึ้นเลยนะครับ
そして4番手が行方智樹。
ฮายาบุสะจะไหวไหมนะครับจะแซง Kawasaki เบอร์ 71 ได้ไหมนะครับปีที่แล้วเขาเป็นตัวเต็งนะครับเพื่อนๆเบอร์
70番の渡辺和樹は5 番手でオープニングラップを通過。6 番手がゼッケン69番の植垣宗平です。
71 นะครับ
12 周のレース、オープニングラップを終えて2 周目、ダンロップアジオ含めてアジアコーナー、イエローのマシン、ゼッケン71 番新庄正宏がレースリーダー。その後ろに
เบอร์ 71 นะครับนำแล้วครับเพื่อนๆทัตสึบุสะครับ เบอร์ 23 ครับทัตสึบุสะครับ จะไหวไหมครับคันใหญ่มากนะ
加賀山幸雄、さらに414番光本幸次郎が
เป็นฮายาบุสะที่
つきます。そしてその後ろ追いついてきたのが、
ใหญ่ที่สุดในรุ่นแล้วนะครับเพื่อนๆกับเครื่องยนต์ 1,340 ซีซีนะครับก็คือเขา custom มาแล้วสำหรับสนามนี้
これが1台4 台の戦いとなりそうですね。トップ争い戻ってきたところでしっかり確認しましょう。
นะครับเพื่อนๆเอาแล้วครับเอาแล้วครับโค้งมายังขึ้นไม่ได้ครับ
最終コーナーです。
โอ้โห ยังขึ้นไม่ได้ครับ
新庄、加賀山、光本、上がってきた渡辺和樹だ。
ทางตรงนะครับทางตรงจะไหวไหม จะแซงได้ไหมเอาแล้วไหวไหมตัดได้ไหมเอา
そして行方智樹、植垣宗平のオーダー。
เรียบร้อยครับเบอร์ 71 ยังเป็นผู้นำนะครับเพื่อนๆ Kawasaki นะครับตัวพันนะครับ
渡辺和樹がトップ3に食らいついた。
ก็สำหรับรถที่แข่งนะครับก็จะเน้นเป็นตัวพันนะครับตัวพันที่มีความ
光本幸次郎の後方。そして最終コーナーでイエローワーク1台転倒です。
แรงถึง ประมาณ 1,300 ซีซีนะครับก็จะเป็นอย่างทัตสึบุสะหรือฮายาบุสะ
そして4番手を走る70番渡辺和樹にアウトの57秒657、
GSX-R 1300 ตัวนี้ก็จะเป็น gen แรกนะครับที่นำมา custom ในการแข่งขันรายการนี้เอา
レースラップで57 秒台に入れてきた渡辺和樹。
โค้งนี้จะไหวไหม
レースは3 周
ขึ้นไหมขึ้นไหม
目に入っています。
โอ้โห แซงไม่ขึ้นจริงๆครับเพื่อนๆทั้งH2R นะครับก็เอา
トップ争いはバックストレッチから最終ここで
ทัตสึบุสะไม่ขึ้นเลยนะครับเบอร์ 23 ทัตสึบุสะก็ยังเอาเบอร์
抜きにかかるが最終のブレーキングでまた新庄が前に出る。ストレートで加賀山が一瞬並びましたが、
71 เป็นผู้นำไม่ได้สักทีนะครับเบอร์ 71 นะครับ Z1000 นะครับยังเป็นผู้นำอยู่ตอนนี้นะครับโอ้โหมันจริงๆครับเพื่อนๆเอาละเอาละ
新庄が譲らずトップは変わらない。そこに渡辺和樹が追いついてきている。トップ4 バック。新庄正宏、加賀山幸雄、光本幸次郎、渡辺和樹、そして植崎康平、
ไม่ขึ้นจริงๆครับโอ้โหเบอร์ 71 นะครับเริ่มฉายแววแล้วฮะ
橋本二郎だ。
เบอร์ 71 เริ่มฉายแววแต่ยังไม่ขึ้นนะครับเบอร์ 71 มาใหม่นะครับอยู่ด้านหลังนู่นนะฮะเอาแล้วเอาแล้ว
さあ昨晩お話をさせていただいたんですけれども、H2R これを前に出してしまうと抜くのが大変だと、
เอาแล้วนะครับเบอร์ 71 พยายามจะแซง H2R เบอร์
車幅が大きいから抜くのは大変そうとお話をしていた渡辺和樹選手が、そのH2R の後ろ4 番手を走っています。
414 นะครับแต่ยังแซงไม่ขึ้น นะครับเอาละครับเพื่อนๆไหวไหมมาดูกันครับโอ้โห
トップは新庄正宏、2 番手には加賀山幸雄。
เอาแล้วครับ 71 ยังนำเป็นผู้นำอยู่นะครับ ปีที่แล้วเขาก็เป็นแชมป์นะครับเบอร์ 71 Z พันนะครับ
その戦いは第2ヘアピン、4 周目の第2 ヘアピンを立ち上がってバックストレッチ。
โอ้โห แม
ここで鉄房の速さで一気にZRX 並べるか。
่ สุดจริงๆครับเพื่อนๆเอาละฮะทัตสึบูสะเบอร์ 23 ขึ้นมาแล้วครับโอ้โห
かわしていった。最終の飛び込みは
เป็นผู้นำเรียบร้อยนะครับโอ้โห
加賀山が単独、加賀山、新庄、光本のオーダー。
สมกับเป็นแชมป์นะครับเกียวนะครับ GSXR ของ SUZUKI จริงๆนะฮายาบูสะ
ここで23番加賀山幸雄がトップでカットライン通過。4周クリア、5 周目。
นะครับเบอร์ 23 นะครับในชื่อทัตสึบูสะนะครับ โอ้โหเป็นที่ผู้นำเรียบร้อย
加賀山、新庄、光本、渡辺のオーダー。
เอาละครับผม
またS 字で並ぼうというところ。そして渡辺和樹は光本幸次郎の後方ぴったりとついていますが、なかなか前に出ることができていない。
เอาละครับเบอร์ 71 จะไหวไหม นะครับจะแซงขึ้นได้ไหมนะครับอ้าวเบอร์ 71 นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ H2R เกิดอะไรขึ้น
鉄房がトップ。
H2R เกิดอะไรขึ้นครับตกอันดับที่
ライドスルーのゼッケン11番堀、アジアコーナーを通過。
14เป็น ตกอันดับที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ได้ซ้อมหรือยังไงครับ
白いマシーン、加賀山幸雄がトップ、その後ろ黄色いマシーン71番新庄正宏が2 番手。
H2R ครับโอ้โห supercharge ก็มีนะโอ้โหตกอันดับ
第2 ヘアピン立ち上がってバックストレッチ。
4 เป็นที่เรียบร้อยนะครับเบอร์
そしてここで渡辺和樹が光本の前に出ています。
71 นะครับ Kawasaki ขึ้นมาแล้ว
渡辺和樹が3 番手浮上、そして新庄も捉えて最終。
นะครับ อันดับ 2 ก็จะเป็นเบอร์
加賀山の後方、渡辺和樹上がってきた。
เอาละครับเบอร์ 70 ขึ้นมาแล้วนะครับ แอดภาคผิดนะครับเบอร์ 70 นะครับ
渡辺和樹が1 周で2 台を抜いて戻ってくる。
ตัวเต็งครับผม
加賀山幸雄、渡辺和樹、新庄正宏、光本幸次郎のオーダー。
เคยเป็นเบอร์ 70 นะครับเคยเป็นตัวแข่งให้กับ SUZUKI นะครับ ในรายการแข่งขัน
トップ争いは4 台熾烈な戦い。
Endurance นะครับก็ย้ายมาอยู่กับ Kawasaki แล้วครับ
そして1 コーナー回ったところ、加賀山抑える。
ฝีมือเขาไม่ตกจริงๆนะครับ
渡辺和樹襲いかかる。
ขึ้นมาเป็นอันดับ 2 เรียบร้อยสำหรับเบอร์ 70 นะครับ
抑える加賀山、追う渡辺。
โอ้โห จี้ตูดนะครับ ทัตสึบูสะมาติดๆนะครับ
さあ、この2022年のシーズンで言えば全日本の監督対選手の戦いになっています。渡辺和樹の戦いがトップ争い。
จะแซงได้ไหม นะครับจะแซงได้ไหม ฝีมือเขาไม่ตกเลยครับเพื่อนๆนะครับ มาแล้วครับ
第2ヘアピン、
ทัตสึบูสะก็ยังเป็นผู้นำอยู่นะครับ ทุกโค้งนะฮะ
鉄房から立ち上がってきます。
ยังไม่สามารถขึ้นได้เลย
ここの加速で
ยังไม่สามารถขึ้นได้เลยนะครับ
2 番手を走る渡辺和樹との差を広げておきたい。
เบอร์ 71 ก็ตกไปเป็นอันดับ 3 นะครับ 70 ก็ขึ้นมาเรียบร้อยจากอันดับ 4 นะครับแซงฮายาเอ้ยแซง H2R ขึ้นมานะครับแล้วก็แซง Z1000 เบอร์
そして最終コーナー、またここで詰めてくる渡辺和樹。鉄房の後方迫ります。白いマシンと赤いマシン、さらに黄色、
70 ขึ้น
青と続く4 台。
เบอร์ 71 ขึ้นมานะครับ
コントロライン通過。これでレースは6 周クリア、7 周目。
เอาละครับเบอร์ 70 เอาพยายามแซงตัดไปเรียบร้อยตัดไปเรียบร้อยเอาหลุดลายหลุดโค้งไปเรียบร้อยครับเบอร์ 23 ทัตสึบูสะขึ้นมาแล้ว
後半戦入る1 コーナーの進入、渡辺和樹入った。だがクロスライン、鉄房を奪い返す。そして寄りました、迫りました。
นะครับทัตสึบูสะขึ้นมาอยู่เป็นผู้นำเหมือนเดิมครับเพื่อนๆโอ้โห
一瞬1 コーナーで加賀山の前に出ました桐野もしっかり冷静に対応。
ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ
クロスラインで加賀山がトップに戻ります。
นักบิดที่ขับทัตสึบูสะนะครับ
前、渡辺が後ろ。
เคยเป็นตัวแข่งให้กับ
そして最終コーナーで1台転倒がありました。
Endurance นะครับของ SUZUKI มาก่อนนะครับ แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นนะครับเขาก็เลย
トップ争いは第2ヘアピン。第2ヘアピン立ち上がってバックストレッチ。
มาเป็นเทรนเนอร์นะครับเขาเรียกว่าเป็นแบ็คหลังให้กับทีมนะครับ
渡辺和樹が迫る。だが鉄房が引き離す。第2 ヘアピン立ち上がったところ一瞬迫りましたが、
Endurance 8 ชั่วโมงในญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เอาละครับเพื่อนๆฝีมือไม่เบานะครับสำหรับเบอร์
鉄房が速い。最終コーナー戻ってくる。
23 นะครับตอนนี้ก็เป็นโค้ชให้กับทีม
そしてまた4 台がパックへと戻りそうだ。レースは7周終えて8周目。
Endurance 8 ชั่วโมงในญี่ปุ่นนะครับ
加賀山幸雄、渡辺和樹、新庄正宏、光本幸次郎のオーダー。
สนามนี้มันเป็นสนามพิเศษครับเพื่อนๆเขาลงแข่งเองมาตั้งแต่ 2 สนามที่แล้วนะครับขับตั้งแต่
トップ4、パックの状態が続く。
คาตาน่านะครับ
1 コーナー立ち上がって並びかけレース時、インの渡辺和樹。
แล้วก็ ทัตสึบูสะเอา ขึ้นไหมขึ้นไหมโอ้โห 70 นะครับไม่ขึ้นเอา
第1 ヘアピンどうだ。おっと1 台がスロー。
ตัดขึ้นไหมเอา แซงเรียบร้อย เอ้า 71 ไปตัดล้อหลังเอาอันนี้เป็นเลส2นะครับเพื่อนๆเพราะว่า มีรถนะครับ
シグナルレッドがブラックアウトで今スタート。
เขาเรียกว่าน้ำมันเขาเรียกว่าเครื่องมันระเบิดหรือเปล่านะครับมีควันไหลแล้วก็น้ำมันหกเขาทำความสะอาดไปเอ้า
今回のスタートも鉄房影山がいいスタート。
นะครับอันนี้เป็น race 2นะครับ race 2เอาแล้วครับทัตสึบูสะนี่ไม่เผ่าเลยครับผมไม่แผ่วจริงๆนะครับทัตสึบูสะขึ้นนำเลยครับตกอันมาอันดับที่ 2 ก็จะเป็นเบอร์
そして2 番手で入っていくのは71 番の新庄だ。3 番手渡辺和樹と三本幸次郎が渡辺和樹が3 番手、第1 ヘアピン飛び込み、3 番手の渡辺和樹が入ります。
70 นะครับ Z พันนะครับ เอ้ย 71 นะครับแล้วก็ตกลงมาที่ 70 นะครับ
その後ろに1 台
อันดับ 3 นะครับ เอาละครับเพื่อนๆทัตสึบูสะนำไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
三本の前に1 台いますね。ダンロップアーチをくぐってアジアコーナーを通過。
โอ้โห เอาละครับผม
トップは23 番の
เอาละครับฮายาไอตัว H2R นะครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
影山幸雄、その後ろ追う展開は新庄正宏が第2 ヘアピン、渡辺和樹が仕掛けるか。
อ่อนซ้อมหรือเปล่านะครับ เป็นรถที่แรงมากนะฮะแต่ตกอยู่ที่อันดับ 4 ครับตอนนี้โอ้โห
第2 ヘアピン立ち上がってバックストレッチへ入る。そしてH2R がここで4 番手に浮上。
ตกอยู่ที่อันดับ 4 นะครับอ่อนซ้อมหรือเปล่านะครับ H2R นะครับปีที่แล้วเขาเป็นแชมป์นะครับ
1 台パスしていきました、ストレート。鉄房が戻ってくる。23 番影山幸雄からコントライン通過。
ปีที่แล้วนะครับ H2R เขาไม่ได้ลงนะปีก่อนหน้านี้เขาเป็นแชมป์นะครับ
そして2 番手通過渡辺和樹、3 番手に新庄正宏、4 番手三本幸次郎、そして上がってきたのは69番上橋
แล้วก็ปีถัดมาก็จะเป็นเบอร์ 70 Z พันนะครับปีนี้นะครับ
6 番手が34番行方ドンキ、7 番手が梶山俊樹、8 番手宮島島、9 番手が松田光一。
ทัตสึบูสะนะครับเบอร์ 23จะ ครองแชมป์เป็นครั้งแรกของเขาได้ไหมนะครับผมต้องมาดูเอาแล้วครับเบอร์ 71 ตัดขึ้นมา
お、ライドスルーが99 号車に出されます。
H2R ตัดไม่ขึ้นเลยครับเพื่อนๆโอ้โหทั้งที่เครื่องแรงมากนะครับโอ้โห
99番影山俊樹ライドスルー。そして第1ヘアピンから
เอาละครับมาดูกันช็อตต่อมาทัตสึบูสะครับ
ダンロップアジアを通過して白いマシン影山幸雄がトップ。
ทัตสึบูสะยังเป็นผู้นำตามด้วยเบอร์ 71 นะครับผมศิษย์เก่าของเบอร์
5 周のスプリントレースは2 周目のバックストレッチへ。
23 นั่นเองครับเพื่อนๆ
最高速バトルはここで鉄房が引き離していく。
ศิษย์เก่าของเบอร์ 23 นั่นเองนะครับแต่ย้ายไปอยู่กับ
影山が逃げる。
Kawasaki เรียบร้อยนะครับ ตกมาจากเบอร์ 70 อันดับ 2 ก็จะเป็นเบอร์ 71อันดับ 3แล้วก็ตกท้ายด้วย
そして2 番手と3 番手の間が空きましたね。トップ1、2が戻ってくる。
H2R อันดับที่ 4 นะครับ
影山幸雄とその後ろから渡辺和樹、3 番手新庄正宏とストレートで
งงกับ H2R ครับเพื่อนๆปีนี้คือแผ่วมากน่าจะอ่อนซ้อมหรือเปล่านะครับหรือว่าป่วยไม่สบายหรือเปล่านะครับ
前に出た三本幸次郎が3 番手。
ฝีมือตกลงไปหรือกำลังในการขับขี่ไม่มีนะครับเพื่อนๆ
新庄の前に行きます。1コーナーを回ってオーダー変わらず、影山幸雄渡辺和樹のオーダーで2 周をクリアして3 周目に入っています。
โอ้โหมาแล้วครับเพื่อนๆ ทัตสึบูสะนะยังเป็นผู้นำอยู่นะฮะ เอาทัตสึบูสะเอาเบอร์ 71 ตกไปเรียบร้อยนะครับผม
影山は第1 ヘアピンを通過、後ろに渡辺和樹を従えての走行。3 番手に三本幸次郎、
เบอร์ 71 Z พันตกไปเรียบร้อย H2R ขึ้นมาเป็นอันดับ 3ได้แล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โห
4 番手が新庄正宏、5 番手上草平、6 番手梶山俊樹、ただ梶山にはライドスルーが出ています。7 番手には34番
เอาละครับ เอาละครับ เบอร์ 70จะขึ้นได้ไหมยังขึ้นไม่ได้นะครับทัตสึบูสะ 23 นะเบอร์ 23 ยังเป็นผู้นำทุกโค้งนะครับตอนนี้
行方智樹、8 番手51 番松田光一、9 番手は38 番宮島真也、10番手が56 番笹原隆夫のオーダー、2 周クリアして挽回。3周目のバックストレッチ、影山の後方、ここで離される渡辺和樹、これを最終コーナーのブレーキングで詰めていく。
เอาละครับมาแล้วครับทางตรงนะครับเนี่ยครับ จุดนี้เลยนะครับจะใช้ความแรงของเครื่องยนต์นะครับในการแซงกันนะครับ
影山渡辺のオーダーで最終コーナー戻ってくる。
โอ้โหไม่ขึ้นแล้วครับทัตสึบูสะไปยาวแล้วครับผมทัตสึบูสะไปยาวแล้วฮะ
スピードに乗せてアウトラインギリギリいっぱい、渡
เบอร์ 70 นะครับ ลูกศิษย์เก่านะพยายามจะแซงนะครับ พยายามนะครับ สังเกตเขาจะชอบมาเบรกในโค้งนะครับ มาเบรกในโค้งเพื่อที่จะแซงในลายนะครับ แต่ใช้ไม่ได้นะครับ กับปรมาจารย์นะครับ ที่เคยสอนเขานะครับเบอร์ 70 นะครับผมอันนี้ลูกศิษย์เก่าเขาเลยนะครับ เอาละครับเอาละครับทัตสึบูสะนะครับทัตสึบูสะเบอร์ 23 นะครับยังขึ้นอยู่นะครับ ตามมาด้วยศิษย์เก่าเบอร์ 70 นะครับผมที่เคยร่วมงานกันใน Endurance ปีก่อนที่ผ่านมานะก่อนย้ายไปอยู่ค่าย Kawasaki นั่นเองนะครับ โอ้โหแซงไม่ขึ้นเลยครับแซงปรมาจารย์ไม่ขึ้นนะครับ เอาละครับแซงขึ้นไหม70 จะแซงขึ้นไหม70 จะโอ้โห ไม่ขึ้นครับโอ้โหทัตสึบูสะเอาอยู่จริงๆครับผมไปทำอะไรมานะปีนี้ ไปทำอะไรมานะปีที่แล้วทัตสึบูสะเบอร์ 23 นะครับอยู่อันดับ 2 นะครับเป็นแชมป์อันดับ 2 นะครับ ปีนี้จะได้เป็นที่ 1ไหมนะครับ ต้องมารุ้นต้องมาเชียร์กันนะเพื่อนๆเอาละครับ มาดูกันเลยนะโอ้โห เบอร์ 70 นะเบอร์ 70 พยายามอยู่นะฮะพยายามจะแซงในลายนะครับถึงทางตรงจะสู้ ทัตสึบูสะไม่ไหวนะฮะเบอร์ 70 พยายามอยู่นะครับศิษย์เก่าพยายามจะแซงปรมาจารย์นะครับ ก็คืออาจารย์ของเขานั่นเองนะครับ โค้ชของเขานั่นเองนะครับพยายามอยู่นะพยายามจี้อยู่พยายามอยู่นะเอ้า ไหวไหมเอ้าหลุดอีกแล้วครับเพื่อนๆหลุดอีกแล้วครับเบอร์ 70 นะครับโอ้โห Kawasaki เบอร์ 70 หลุดอีกแล้ว นะครับชอบหลุดลายนะครับผมโอ้โห เบอร์ 23 ทัตสึบูสะนิ่งจริงๆครับปีนี้ เขาทั้งนิ่งนะครับในโค้งแล้วก็แรงด้วยนะครับไม่รู้ไปทำอะไรกับ ฮายาบุสะลำนี้มานะครับโอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนเรียบร้อยนะฮะ เข้าที่ 1 เรียบร้อยนะฮะโอ้โห ยินดีกับทัตสึบูสะนะครับหรือ SUZUKI GSXR 1340 RR นะครับหรือในชื่อทัตสึบูสะนะครับผมยินดีด้วยนะครับเพื่อนๆตกอันดับ 2 มาจะเป็นเบอร์ 70 นะครับ ศิษย์น้อง ของเบอร์ 23 นั่นเองนะเป็นลูกศิษย์เก่านะครับฝีมือไม่แผ่วจริงๆนะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่สามารถสู้อาจารย์ได้นะครับ โอ้โหตกมาเบอร์ อันดับที่ 3 จะเป็นเบอร์ 414 นะ H2R นะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่อนซ้อมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆโอ้โห บิดนะครับบิดเล่นยางกันนะฮะโอ้โห บิดเล่นยางกันนะครับโอ้โหเอ้า 414 H2R เกิดอะไรขึ้นครับล้มนะฮะจะ burn ยางไม่ได้ burn <laughs> หน้าแตกเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> มีเขิน <laughs> มีจูจูนะครับเพื่อนๆโอ้โห
20万ぐらいするらしいぞ。
คือผมว่าน่าจะอ่อนซ้อมนะครับ ถ้าผมเป็นผู้ชมนะ ถ้ามองเนี่ยเขาอ่อนซ้อมมาก เพราะว่าปีก่อนหน้าเนี่ยเขาเป็นแชมป์นะครับ แล้วก็หายไปปีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาปีนี้นะครับ อ่อนซ้อมนะครับ จากที่ 1 ตกมาที่ 3 นะครับ แต่ก็ยังอยู่บนโพเดียมอยู่นะครับ โพเดียมของการรายการแข่งขันนี้นะมีถึง 6 โพเดียมนะครับเพื่อนๆ จะไม่มี 3 โพเดียมเหมือนรายการอื่นนะครับ ก็ยินดีกับ เบอร์ 23 ด้วยนะครับทัตสึบูสะนะครับ ผมเห็นความพยายามของนักบิดท่านนี้มา ตั้งแต่ รายการแรกที่เขาเอาทัตสึบูสะมาลงแล้วนะครับผมก็ยังไม่สามารถประสบความสำเร็จในการ ขึ้นโพเดียมที่ 1 ได้นะครับ ปีนี้ที่ยกให้เขาไปเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห ยินดีด้วยครับ ที่ 1 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สุดจริงๆนะครับสำหรับทัตสึบูสะนะครับ หรือ ในชื่อ Suzuki GSX-R 1300 RR นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับทัตสึบูสะนะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,340 cc นะครับผม ปีนี้น่าจะไปทำอะไรกับระบบอิเล็กทรอนิกส์มาหรือเปล่านะฮะโอ้โห คว้าแชมป์นะครับ ดั่งใจฝันนะครับที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แทบร้องนะฮะ อย่างผมติดตามนะครับ ติดตามมาตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วนะครับทัตสึบูสะเบอร์ 23 เนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จกับ การขึ้นโพเดียมที่ 1 ได้นะครับ แต่ก็ติด top ตลอดนะครับเพื่อนๆ ก็ยินดีกับ SUZUKI นะครับ หมายเลข 23 ทัตสึบูสะด้วยนะครับผม ครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจนะครับเพื่อนๆก็คือ H2R นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นรุ่นที่ผมมองว่านะก็ไม่ควรเอามาลงในรายการแข่งขันนี้ด้วยซ้ำนะเพราะว่าเป็นรถที่แรงมากๆนะครับ ปัจจุบันนี้ต้องเรียกได้ว่าแรงที่สุดในโลกไปแล้วนะครับสำหรับ Kawasaki H2R นะครับ แต่นักบิดนะครับ ผมมองว่านักบิดท่านนี้ก็อาจจะอ่อนซ้อมหรือเปล่า หรืออาจจะไม่สบายนะครับเพื่อนๆ ก็ตอน burn ยางก็ล้มนะครับ ตอนแข่งขันก็ดูไม่ค่อยมีสปิริตไม่ค่อยมีแร
2023 Taste of Tsukuba KAGURADUKI STAGE Days of Bike Roses
งเท่าไหร่ นะครั บ ก็ยินดีด้วยนะครับกับ
ハーキューズスーパーモンスターエボリューションクラスの決勝レースが
เบอร์ 70 นะครับที่เป็นศิษย์เก่าของ
行われました。表彰式を行ってまいります。
เบอร์
まずはスーパーブルー加賀山、加賀山幸雄選手。
23 นะครับ ก็มาสนามแรกนะครับสำหรับท่านนี้นะครับ เบอร์ 70 นะครับ เป็นศิษย์เก่าของเบอร์ 23 นะครับก็ขึ้นมา
鉄房を頂点に。
เป็นที่ 2 เฉยเลยนะครับน่าจะ
第2位ゼッケン414番ガレージ414 のウッドストック光本幸次郎選手。
ได้อาจารย์ดีนะ สอนมาดีนะเพื่อนๆขึ้นโพเดียมกันเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับทัตสึบูสะเบอร์ 23 นะครับ ก็เป็นที่น่าภูมิใจจริงๆนะครับ
第3位
เพราะว่าเขาสู้มา
ゼッケン71番ファーストスターオートボーイアクティブ新庄正宏選手。
3 ปีแล้วครับตั้งแต่ วันนี้ปี 23 นะครับปี 22 แล้วปี 21 นะครับผมปี 21 ก็โดน
第4位ゼッケン69 番グリーンクラブノーズカ上垣宗平選手。
H2R เล่นไปนะครับ ปี 22ก็ โดนเบอร์ 70 นะครับ ปี 23 นะครับ ก็ถือเป็นความเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะครับสำหรับ
第5 位ゼッケン34番レーシングチーム刀勝行方智樹選手。
ทัตสึบุสะ GSXR 1340 RR นะครับผม
第6位ゼッケン51番クリミア有心&SDA ウェビック松田光一選手。
ก็ยินดีด้วยจริงๆนะครับผม โอ้โห สุดจริงๆนะครับ รายการนี้นะครับก็เป็นรายการแข่งขันที่ญี่ปุ่นนะครับ
6戦激闘の末2 番手チェッカーを受けています。渡辺和明選手もご登壇いただきました。
ปีหนึ่งจะจัดทีหนึ่งนะครับผม ก็เบอร์ 70 นะฮะที่ยกนิ้วให้เนี่ยศิษย์เก่าเขาเลยนะครับเคยเป็น
これアンオフィシャルになりますけど57秒3 が
นักบิดให้กับ
最速タイムということになりましたよね。
รายการแข่งขัน Endurance ของทาง SUZUKI นะครับก่อนที่จะ
さあ、そして6 選手にノンアルコールシャンパンが送られていきます。
เขาเรียกว่าหมดสัญญาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็เลย
このタイミングで金山選手が呼び込むあたりがちょっと <laughs>
หายไปเลยนะครับ ก็ มาเห็นอีกทีก็ไปอยู่กับ Endurance Kawasaki เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ไม่สามารถทำผลงานได้นะครับผมมองว่า
表彰ないですけど、後ほど、はい、上がっていただこうかなと思ったんですけど、でもいいです、大丈夫です。
Kawasaki นะครับ
はい。
มีรายการเดียวที่เขาโด่งดังจริงๆนะครับก็คือ
<laughs> はい、まあ6 選手
SBK นะครับ
受け取っていますので、では
แล้วก็รายการอเมริกานะครับ
タボアイドお願いいたします。
ก็เริ่มขึ้นโพเดียมแล้วนะครับเริ่มมีเขาเรียกว่ามีผลงานนะครับ
やっぱり渡辺和樹選手は早かった。お願いします。どうぞ。
ผลงานเริ่มประจักษ์นะครับสำหรับ Kawasaki แต่ที่โดดๆเด่นๆเลยก็มี YAMAHA นะครับ แล้วก็ SUZUKI นะครับ แล้วก็ Honda นะครับ
さあ、
นะฮะโอ้โห
まあでもEWC もシーズン終わってますもんね、2023。
เป็นที่ยินดีจริงๆนะครับ เป็นที่ยินดีจริงๆสำหรับทัตสึบุสะนะครับ
あ、<laughs> 光一選手が。
เขาสู้มา 3 ปีแล้ว นะครับ ก็แบบ
いや、素晴らしい戦いでした。
ขนลุกเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาสู้มา 3 ปีแล้วกว่าจะได้โพเดียมที่
ではお話を伺っていきましょ
1 นะครับ
う。まずは制しました加賀山幸雄選手、
<laughs> H2R นะครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะ414
おめでとうございます。
เกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหก็ยินดีกับ
光一選手もお話伺いました。ではフォトセッションとなります。
ทัตสึบุสะด้วยนะครับ แล้วก็เบอร์ 70 นะขึ้นที่
<laughs> 大丈夫です、大丈夫です。
3 มาได้นะครับศิษย์เก่าของเบอร์ 23 นะครับ
はい。はい。
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆมันมากครับสนามนี้นะครับโอ้โห
もう慣れてらっしゃるので、いろいろお好きに持っていた、もう後ろの旗もすごい。あ、ごめんなさい、僕邪魔になりますね。はい、フォトセッションです。
เป็นลุ้นทุกโค้งจริงๆนะครับโอเคครับเพื่อนๆ
プレスの方呼んでいただかない、どのカメラから見ればいいんですか？
ชื่นมื่นกันเลยนะครับ <laughs> แอดขับเบอร์
はいはい。
414 นะครับ ที่ขับ H2R จริงๆนะครับว่า
あ、20分後にパレードやろうということでございます。
เกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โห
準備してくださいということでございます。パレード。
เป็ นที่น่ายินดีจริงๆนะครับ
あ、ZRX もパレードやります。
ทำสำเร็จแล้วนะครับกับทัตสึบุสะ GSXR 1300
パレードもこの後行われるということでございます。カメラマンさんが多いです。大丈夫ですか？
ฮายาบุสะของ SUZUKI นั่นเองนะครับ นะฮะมี
はい、では
6 โพเดียมนะเพื่อนๆเห็นไหม 1 2 3 4 5 6 นะครับ
改めて、暫定表彰式ということもありますので、レースの着順で改めてご紹介しましょう。
นะฮะ ปีหน้าก็ไม่รู้นะครับว่า
ハーキュリーズクラス優勝、加賀山幸雄選手、
จะเป็นยังไงนะครับโอ้โหยินดีกับเบอร์ 23 จริงๆนะครับ
第2 位渡辺和樹選手、第3位光本幸次郎選手、第4位新庄正宏選手、
นักบิดท่านนี้อายุเยอะมากแล้วนะครับ
第5 位上垣宗平選手、第6 行方智樹選手、そして第7位松田光一選手となっています。
แต่ก็ยังแข็งแกร่งนะครับ ยังแข็งแกร่งนะครับขับ
おめでとうございます。
โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ